นี่ก็เป็นเวลา6โมงเช้าของประเทศเกาหลีนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวออกไปที่โรงพยาบาลบาโนบากิกันนะครับ
โอเคดูข้างๆนะคะ
봤을 때 턱이 입이 나와 있고 턱이 조금 들어가 있고 짧거든?
คุณหมอบอกว่าตอนนี้นะคะหน้าคนไข้ก็คือปากเราอะยื่นออกมาเพราะว่าคางเราดันเข้าไปข้างใน
อืม
คางเล็กแล้วก็ดันเข้าไปข้างในเลยค่ะ
이렇게 옆모습을 보시면
ลองดูนะ คะ
일단 이 부분이 제일
โดยเฉพาะบริเวณเนี้ยที่คุณหมอวงอะค่ะปากเราไว้ที่เดิมแหละแต่คางเราพอดันไปมันทำให้ปากเรายื่นออกมาค่ะ
남자가
อือฮึ
จะเห็นเลยอะค่ะว่าคางเราดันมากกว่าซี่ฟันอีกดันเข้าไปข้างในเนาะ
턱은 좀 앞으로 나오고 길이도 살짝 좀 늘었으면 좋겠어요.
คุณหมอบอกว่าอยากให้เอากระดูกมาต่อนะคะให้มันยาวยื่นออกมาข้างหน้ามันจะพอดีกับแนวฟันเราค่ะ
그리고 남자가 얼굴에 살이 없어서 약간 굴곡이 진 거 나쁜 건 아닌데
คุณหมอบอกว่าแล้วก็อีกอันนึงคือเหมือนพอเขาไม่มีเนื้อที่หน้าเลยมันทำให้เห็นเส้นโครงหน้าชัดเลยอะค่ะ
조금 부드러워지면 조금 더 고급스러운 느낌이 들거든? 더 보이고.
คุณหมอบอกว่าตัวคุณหมอเองก็จะดูเรื่องกระดูกให้เนาะให้มันเรียบกว่านี้ให้มันไม่เป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ถ้าเติมเนื้อเข้าไปได้เติมวอลลุ่มไปได้ด้วยก็ดีค่ะข้างหูตรงนั้นน่ะเรายุ่งไม่ได้เพราะว่าคนไข้ต้องอ้าปากหุบปากเนาะ
이 관절의 위치가 어떤 사람이 이렇게 좀 안으로 좀 묻혀있는 사람이 있고
คุณหมอบอกว่าบางคนอยู่ข้างในบางคนยื่นออกมาข้างนอกนะจ๊ะ
어떤 사람이 이렇게 좀 바깥으로 나온 사람도 있거든.
คือตัวจอยหรือตัวข้อต่อของ
안 들어간 사람도 있고
ขากรรไกรอย่างเงี้ยค่ะเรายุ่งกับมันไม่ได้นะคะ
위치가 이런 경우도 있고 삼목콩치 같은 경우 사실 이렇게 살짝 약간 바깥으로 나온 편이에요.
แต่ของคนไข้ก็คือถ้าลองดูอ่ะเหมือนตัวจอยขากรรไกรเรายื่นออกมาข้างนอกนิดนึงนิด นึงค่ะ
그게 이제 여기에 해당되죠.
พอจับดูแล้วจะเจอเลยค่ะว่าเป็นกระดูกที่ยื่นออกมา เนาะ
그건 일단 어쩔 수가 없으니까 그건 인정을
บริเวณตรงนั้นเรา ยุ่งไม่ได้นะคะ
어쩔 수 없고. 나머지 부분은 얼굴을 훨씬 더 멋있게 만들 수 있을 것 같아요.
แต่ที่เหลือทั้งหมดเลยโหนกแก้มกรามคางทุกอันอันนี้เราปรับได้ให้มันยุบเข้าไปได้ค่ะ
그리고 코도 좋아지고 턱도 좋아지고 입이 나온 느낌은 굉장히 많이 좋아질 것 같아요.
คุณหมอบอกว่าตัดสินใจถูกแล้วค่ะที่ทำจมูกด้วยเพราะว่าพอจมูกเรามีวอลลุ่มขึ้นสูงขึ้นคางเรายื่นออกมานะหน้าเราจะได้สัดส่วนขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
อืม
눈 쪽 굉장히 멋있고 잘생기셨으니까 이 바깥쪽만 좀 해결되면 좋을 것 같아요.
คุณหมอบอกว่าตาหล่อแล้วตาดีแล้วค่ะตาไม่ยุ่งนะ
ในอนาคตอะค่ะต้องมาดึงหน้าไหม
가능성이 굉장히 낮죠, 이런 사람들.
คุณหมอบอกว่าถ้าเทียบกับท่านอื่นนะคะเขาไม่มีเนื้อเลยไม่ได้ตกขนาดนั้นคิดว่าอาจจะไม่ต้องยกก็ได้แต่ว่าต้องดูผลก่อน
ไม่ต้อง โอเค
얼굴 살도 적은 편이고.
เพราะว่า เป็นเคสที่ดีมากที่จะทำกระดูกเพราะไม่มีเนื้อเลย
นั่นไง
ถ้าทำแล้วปุ๊บมันจะเห็นเลยค่ะว่ากระดูกเราเรียบเลย
여자보다 또 남자 피부가 좀 타이트해요.
แล้วก็ถ้าเทียบกับพี่ผู้หญิงแล้วว่าค่ะพี่ผู้ชายอ่ะความยืดหยุ่นของผิวเราจะมากกว่า
โอเค
มันจะไม่ได้ตกเหมือนผู้หญิง
그리 고
นะคะ
어떻게든 오늘 이런 굴고 꺼진 것도 좀 줄이려고 그래요.
คุณหมอบอกว่าถ้าลองดูอ่ะมันด้วยความที่เราไม่มีเนื้อด้วยก็จริงแต่โหนกแก้มเราสูงมากเลยมันทำให้คางอ่ะแก้มเราอ่ะดูยุบลงไปเลยอะค่ะ
อ
굉장히 파인 데도 있어요.
ืม
양쪽 다. 이런 파인 좀 최대 한 좀 없 애보 려고 합니
ข้างๆคือยุบไปหมดเลยอะค่ะมันทำให้เราดูมีอายุไง
다. 그래, 최선을 다해서 멋있게 해.
คุณหมอทำสุดความสามารถนะคะที่เหลือมีอะไร
โอเค ขอบคุณค่ะใช่ความรู้สึกคนกำลังจะหล่อ ตื่นเต
กลัวเจ็บมาก้เลยครับ
นโอ้ยเจ็บ แล้วเดี๋ยวพอตื่นมาแล้วบอกนะว่าเจ็บไหม
ครับ
แต่ได้รู้ว่าอ๋อมันไม่เจ็บ นิสัยแกล้งแกล้งเอาแล้วจะไปแล้วเลยบิวบิวแกล้ง ไม่กลัวไม่ต้องกลัวเข้าใจแต่ว่าหมอที่เลือกให้คือเลิศมาก ระบบทุกอย่างดีหมดทีมงานที่เลือกให้คือเก่งที่สุด bye bye เจอกันตอนหล่อแล้ว
จากผ่าตัดเสร็จอะก็กลับมาพักที่ห้องใช่ไหมแต่ว่าเขาจะไม่ให้เราหลับเราจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทรมานที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะตึงไปหมดทั้งหน้าแล้วก็ง่วงมากๆง่วงจากยาสลบอะแต่เราหลับไม่ได้เราต้องฝืนเพื่อที่จะแบบหายใจเข้าหายใจออกให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ขับพวกก๊าซยาสลบที่มันอยู่ข้างในออกมาให้หมดนอกจากนั้นนะคะเราต้องบ้วนปากทุก2ชั่วโมงหรือว่าหลังจากที่เรากินน้ำกินนมก็ต้องบ้วนนะเวลาบ้วนเนี่ยก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้นะคะเพื่อให้น้ำยามันเข้าไปให้ทั่วถึงภายในปากนะ
นี่ก็6 โมงเช้าแล้ว นอนไม่ได้นะครับ หน้าบวมมาก
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะครับ หน้ายังบวม ปากตึงมาก เจ็บมากๆ ต้องบ้วนปากทุก2 ชั่วโมงอีก ตลอด 5 วันนี้ก็จะทานได้แต่อย่างนี้ นมแล้วก็นม ทานได้แต่ของเหลว